สบายดีท่านผู้ชมพบกับบ่าวน้อยเนาะจุดที่บ่าวน้อยยืนก็คือทุ่งนาเนาะมื้อนี้บ่าวน้อยมาถึงทุ่งนามาเบิ่งกิจกรรมการเกี่ยวข้าวหว่านว่านข้าวว่านเกี่ยวข้าวเพิ่นเอิ้นว่าเนาะก็คือเกี่ยวข้าวสามัคคีกัน แบบหมู่คู่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องเอิ้นกันมาเกี่ยวซอยกันเขาเอิ้นว่า เพื่อให้มีความสำเร็จไวขึ้น ซึ่งการหว่านข้าวหรือว่าเกี่ยวข้าวสามัคคีนี่ก็ถือว่าเป็นภาพที่บรรยากาศฟดฟื้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าจะมีเสียงหัวเสียงโห่แซวต่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นภาพบรรยากาศที่มีความครึกครื้นท่ามกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเอาเป็นว่าไปติดตามภาพบรรยากาศต่างๆพร้อมกับบ่าวน้อยเลยเนาะว่าบรรยากาศจะมีความครึกครื้นม่วนซื่นคือแนวใดอ่าตอนนี้ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินเนาะเอิ้นว่าแม่ครัวเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินเฮาเฮาเฮ็ดหยังสู่กันกินมื้อนี้
หมู
ลาบหมูอ๋อลาบหมูแม่นเป็นโตเพิ่นว่าหมูก็แม่น
เป็นโต
เป็นโตเพิ่นเนาะเพิ่นล้มหมูเป็นโตเพิ่นว่า เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นหว่านนาเนาะหว่านนาเกี่ยวข้าวก็คือ หากันมาซอยเกี่ยวนั่นแหละเออหาพี่หาน้องหาหมู่หาคู่หรือว่า อันญาติมิตรสหายต่างๆที่รู้จักกันนั่นแหละเอิ้นกันมาซอยหั้นนะแบบว่าความฮักความแพงความสามัคคีเห็นนะแล้วก็เพิ่นก็มีเฮ็ดอาหารการกินซุมแซวกัน ดังที่เห็นในด้านหน้านี่ก็คือเพิ่นกำลังเฮ็ดลาบหมูเนาะกำลังสับๆๆๆๆเพิ่นว่าเออเพิ่นล้มหมูเป็นโตมื้อนี้ถือว่าลาภปากบ่าวน้อยแหล้วมื้อนี้บ่าวน้อยสิได้กินลาบหมู อ่าตอนนี้บ่าวน้อยกำลังสิย่างลงทุ่งนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวถึงโอ้มื้อนี้มีคนมาซอยเกี่ยวเป็นจำนวนหลงหลายปะบ่าวน้อยก็สิลงภาคสนามนำเพิ่นเนาะนี่ก็แม่นภาพบรรยากาศที่ว่าเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าหลายเนาะมื้อนี้ฮอดบ่จักคนจักคนมาเกี่ยวซอยกันมื้อนี้ประมาณจักคนฮอดบ่สามสิบ <laughs> อ่าประมาณเศร้าปลายเกือบสามสิบเนาะอืมอืมเป็นเขาล่มน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังขุนเขียวเกี่ยวเนาะสบายดีสบายดีพากันลงแต่เช้าคุณบ่เออมาใกล้บ่มาใกล้บ่หรือว่าอ้อมแอมแถวนี้บ้าน
นากระเดานากระเดา
มาแต่หน้ากระเด้าเนาะบางคนก็มาแต่เด้าหน้ากระเด้าบางคนก็มาแต่ละครศรีเนาะละครเพ่งเออเพิ่นน่ะถือว่าบรรยากาศมีความคึกคืนอีหลีพ่อแม่พี่น้องอยู่ทงไร่ทงนาเออการเกี่ยวข้าวหลายคนก็ม่วนอย่างหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องได้มีการโอ้ลมได้สนทนากันมีเสียงหัวเสียงโอ้เสียงลมเสียงแซวหรือว่าฮอยยิ้มเบิกบานม่วนซื่น <laughs> บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นใจแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องแดดบ่กล้าเพิ่นว่าเป็นครึมๆแล้วก็มีลมเย็นๆเฮ็ดให้การเกี่ยวข้าวเฮาก็บ่เมื่อยล้าเนาะเอิ้นว่าม่วนซื่นก็อ้าวจึ๊บๆเพิ่นว่า <laughs> บางคนก็บ่เห็นหน้าเห็นหนวดเลยเนาะ เออ <laughs> โอ้มีผู้สาวนำแม่นบ่นี่ เออ ผู้สาวสองสาวเนาะ เออ เออ พ่อใหญ่บ้านก็มาบ่ <laughs> พ่อใหญ่บ้านบ่ได้มาเนาะมื้อนี้ อืม อืมอืมอืม <laughs> มีผู้ใดฮ้องเพลงเป็นอยู่บ่ <laughs> บ่มีเนาะ
มีมีมีโพดโพดโพดแจ้นะโพดโอ้
เอ อ ทางนั้นเนาะมี เออ บ่าวน้อยก็สิได้ย่างไปทางนั้นแหละ หรือว่าอยากฟังบ่าวน้อยฮ้องบ่ <laughs> บ่าวน้อยก็จะฮ้องสู่ฟัง <laughs> ไร่นี่ยากอยู่บ่เกี่ยวยากอยู่บ่ไร่นี่ก็บ่ยากปานใดเนาะ มันบ่ได้ล้มหลาย อืม อืม ตอนเพิ่นหาเพิ่นว่านเพิ่นเพิ่นเพิ่นโอ้ลมกันว่าแนวใดบ่ เออ เพิ่นเพิ่นโทรไปบ่หรือจั่งใด
โทรไปก็มีไปหาหอดเพื่อนก็มี
เออโทรไปก็มี เออไปฮอดเรือนก็มีเนาะ เรือนใกล้ๆเคียงกัน
น้องตัวเอง
เออ อืม เนาะ นี่ก็มีแต่พี่มีแต่น้องเพิ่นว่ามาช่วยกันหมู่คู่รักแพงความสามัคคีต่างๆ เออ เจ้าลงทุ่งข้อย ข้อยลงมื้อหน้าข้อยไปลงทุ่งเจ้าแนวนี้ผลัดเปลี่ยนกันเพิ่นว่า นี่ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของ อั่น ชาวไร่ชาวนาเราเนาะ ว่าเกื้อกูลรักแพงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ภาพบรรยากาศแนวนี้ถือว่าหาเบิ่งหาชมได้พ่อแม่พี่น้อง หาเบิ่งหาชมได้ยาก เพราะว่าบางคนอาจจะบ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยได้สัมผัสกับภาพบรรยากาศแนวนี้อีกซ้ำ มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีบ่าวน้อยได้มาถึงทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็มาเห็นถึงวิถีชีวิตวิถีของชาวไร่ชาวนา การเก็บกู้ผลผลิตก็โดยเฉพาะข้าว ข้าวก็ถือว่าเป็นอาหารหลักของชาวไร่ชาวนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ในการทำการผลิตต่างๆ อาหารหลักเอิ้นว่าต้องแม่นข้าว ขาดข้าวบ่ได้ กินแต่อาหารก็บ่ได้ต้องมีข้าวเพิ่นว่า มีผู้สาวบ่อยู่ทางหน้าบ่าวน้อยนี่ เออ เพิ่นชื่อแนวใดเจ้า <laughs> ชื่อแนวใดนาง น้องดาว โอ้ย ยิ้มงามแท้เนาะน้องดาว น้องดาวปีนี้อายุจักปีล่ะน่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้วเนาะ ยังเรียนอยู่บ่ บ่ได้เรียนแล้วเนาะ ผู้ข้างๆเด้ซั้น ผู้ข้างๆชื่อแนวใด
สี่โอ
น้องโอเนาะ น้องโอ ยิ้มงามเด้น้องโอ เมื่อยอยู่บ่เกี่ยวมื้อนี้ ก็บ่เมื่อยเนาะ ม่วนเนาะ เกี่ยวหลายคนม่วน อยากให้บ่าวน้อยเกี่ยวนำบ่ <laughs> แล้วบ่าวน้อยสิลงเกี่ยวนำ <laughs> เกี่ยวแล้วเฮาเฮามัดให้เพิ่นเลยเนาะเอาสำพอกำเนาะก็เอาเอาเอาของต้นข้าวนี่บ่มัดเลย
เอาต้นเขานะ
อืมอืมอืมก็ถือว่าสะดวกเนาะเวลาเฮาเก็บกู้เวลาเฮามาขนเนาะเออเฮาบ่ยากงมมามัดอีก หน้าทุ่งนี้ถือว่าให้ใหญ่เติบเนาะพ่อแม่พี่น้องถือว่ากว้างเป็นทุ่งเป็นทุ่งโลดไร่นี้เพิ่นกำลังเกี่ยวใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะไร่นี้แล้วก็เพิ่นจะเตรียมลงอีกไร่หนึ่งไร่หนึ่งก็อยู่พู้นทางหลังบ่าวน้อยพู้นแหละ ถือว่าการเกี่ยวข้าวหลายคนก็มีบรรยากาศม่วนอย่างหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องม่วนอย่างหนึ่งก็คือแบบ เออ แบบเป็นก้อนกำลังสุมใส่เกี่ยวซอยกันแล้วมันก็เฮ็ดให้ความอิดเมื่อยนี่หายไปเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็มีแต่ความม่วนซื่นเข้ามาแทน
ทั่วประเทศเนาะไปทั่วประเทศหมดแหละ
เออไปทั่วโลกพู้นแหละพี่น้องลาวอยู่ฝรั่งอยู่อเมริกาก็เห็นเบิดนี่เออเพิ่นก็ติดตามช่องบ่าวน้อยหลายอยู่
เขาบ่คิดฮอดบ่แจ่วปลาแดก
ก็คิดฮอดหั้นแหละลางเทื่อเพิ่น
เขาบ่คิดฮอดบ่แจ่วปลาแดก
ก็คิดฮอดหั้นแหละลางเทื่อเพิ่น
กล้องเจ้างามอยู่บ่เลยหน่อย
บ่งามก็เสียงามมันมันก็บ่งามแล้วเอาน้ำนั่นล่ะมันมามันไปมันก็มืด
<laughs>
ซ่อมไว้ซ่อมไว้ บ่น้ำเย็นมากินเลยบ่
ฮะ
น้ำเย็นน้ำเย็น
อิหยัง ฮะ
น้ำเย็น
น้ำเย็น โอ้ตามคนหนวกแล้วแล้ว
ทันพ่อใหญ่ตองเลยเนาะพ่อใหญ่ตองนี่ใกล้ได้ใกล้นี่เราได้ยินดีได้สามห้าเมตรออกไป
มันหายบ่อยช่วง
เออสามเมตรนี่ยังบ่ยินบ่ได้ยินสามเมตรสองเมตร
บ่มีน้ำเย็นเขาไปเอาออกจะบ่ละถ่ายเขานี่ก็ได้
อ้าวจืดจืดพ่อแม่พี่น้องจืดจืดอ่าสิได้พักเที่ยงแล้ว
ได้อาหารเที่ยงแล้ว
อ่า จืดจืดเจ้าเจ้าโอ้ยเสียงหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องแววแววสงสัยอยากห้องคาราโอเกะอยู่หั่นอ่า
ใครอยากขายมันติดต่อได้
อืม
ของร้านมันได้หันเด้อ
บ่ซื้อแพงบ่
เออบ่ซื้อแพ้
เอ้ยเนาะนี่ก็คือการละเล่นของน้องๆเนาะลูกๆหลานๆเราจะเห็นความสุขความเบิกบานม่วนซื่นของลูกๆหลานๆเนาะที่ว่าได้เล่นกันเป็นหมู่เป็นฝูงอ่าบรรยากาศความรู้สึกตอนยังน้อยเลยนี่ก็คือการละเล่นพื้นบ้านของน้องๆ โบราณของเก่าของแก่ <laughs> อาท่านผู้ชม นั่นก็แม่นภาพบรรยากาศทั้งหมดของการเกี่ยวข้าวสามัคคีเนาะพ่อแม่พี่น้อง นอกจากนี้เฮาก็ยังมีกิจกรรมต่างๆของน้องนักเรียนบ่ว่าจะเป็นการละเล่นแบบพื้นบ้านพื้นเมืองเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวน้อยยังมีโอกาสได้สอนให้เขาเจ้าฮ้องเพลงเกี่ยวกับการศึกษาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถือว่ามีความน่าฮักน่าปิตาม่วนซื่นไปกับน้องๆเลยเนาะนอกจากนี้เราก็ยังเห็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตการอยู่ไร่อยู่นาเครื่องมืออุปกรณ์ทำการผลิต เครื่องมืออุปกรณ์ในการหาปลาเนาะบ่ว่าจะเป็นกระของเป็นเครื่องดักจับปลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาท่านผู้ชมมาฮอดนี่ถือว่าเวลาของบ่าวน้อยก็หมดแล้วเนาะได้ภาพบรรยากาศดีๆภาพบรรยากาศเกี่ยวกับวิถีชีวิตของพ่อแม่ประชาชนลาวเนาะอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของบ่าวน้อยเองนี่ท้ายสุดนี้บ่าวน้อยก็ขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ติดตามบ่าวน้อยทั้งไกลและใกล้ทั้งภายในและต่างประเทศบ่าวน้อยก็ขออวยชัยให้พรท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็งมีพลามัยที่สมบูรณ์มีเงินมีคำใช้ตลอดปีและตลอดไปเนาะพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่โอกาสหน้าติดตามบ่าวน้อยได้ทั้งช่อง YouTube น้อยบ่าวลาวสำหรับมื้อนี้สบายดีบ๊ายบายกินโหลดลูก
ยังขับไม่ใหญ่เลยชัว
อ่ะ
อันนี้หน่อยหน่อย
กินโลดกินโลดลูกเออแซ่บเนาะอ่าแซ่บบ่ลูกแซ่บเออแซ่บแล้วยกโป้แน่ลูก
ไฮ
เออนี่ก็เป็นอาหารการกินที่ว่าเพิ่นกะเกียมให้ผู้ที่มาเกี่ยวข้าวเนาะเป็นลาบหมูก้อยหมูเนาะ
ผัดกระปุก
โอ้ยบรรยากาศทรมานคือเก่าบ่
ตั้ม เด็กหน่อย
กำลังเก็บแล้วเอาต่อ
แซ่บขนาดเนาะกินข้าวสามัคคีมื้อนี้
แม่นแม่น
ตำตำบักหุ่งป่นนั่นข้าวปุ้นเนาะอืม
แม่นแสบขบุน
เออแม่นนั่นแหละภาพหายากเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวเที่ยงเนาะหลังจากขึ้นจากทุ่งไร่ทุ่งนาเกี่ยวข้าวสามัคคี
ขอได้ตายเลยเลยเขาจะ
อ่า <laughs> อยู่บ้านก่อนว่า
ป้าไปอยู่เฮือ
อ่ามื้อนี้เมียออกเฮ็ดเวียกก่อนเพิ่นว่าโอ้บรรยากาศได้เลยเนาะบรรยากาศแคมป์ทุ่งไร่ทุ่งนาเลย มีลาบหมูเนาะพ่อแม่พี่น้องก้อยหมูเพิ่นเอิ้นอบอบน้ำบ่มีอบน้ำตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นเนาะโอ้เพิ่นต้อยมักสังเนาะ <laughs> อ่าโอ้คักๆเป็นเป็นหมักสังบ่นี่หมักสังเขาเขากินแนวใด
อ่า
ถ้ากินเวลามันสุกกินได้บ่เคยกินบ่ตอนมันสุก <laughs> เนาะนี่ก็แม่นหมักสังเนาะพ่อแม่พี่น้องหมักสังแบบเป็นหมากไม้ธรรมชาติว่าใส่ปรุงแต่งอาหารได้นวลมันใส่กับก้อยปลาเกิดว่าก้อยปลาก้อยไก่ก้อยเป็ดหรือว่าประเภทลาบเนาะใส่ใส่นวลหมักสังได้เพิ่นว่าเออเป็นหมากไม้ธรรมชาติตอกตอกตอก
ตาตา
<laughs> มีแบ้สามไอ้น้อง
มีแม่สามไอ้น้อง
เสียงฮ้องดังก้องไปไกล
เสียงห้องดังก้องไปไกล
ตัวที่สามฮ้องว่าแนวใด
ตัวที่สามห้องว่าแนวใด
แบ้แบ้แบ้
แบ้แบ้แบ้
เย้